สวัสดีครับ ผมรัชพลเพชรลักษณ์วิศวกรฝ่ายเทคนิคของ Doosan ครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมจะพามาชมรถขุดในกลุ่ม สามสิบ ตันกันบ้าง ในรุ่นนี้นะครับจะเป็นรถขุดรุ่น ดี เอ็กซ์ สามร้อย LCA นะครับ เป็นรุ่น Heavy Duty Track ยาวพิเศษนะครับ ซึ่งในรุ่นนี้เนี่ยที่ Worldtractor นะครับก็ได้มีจำหน่าย สอง แบบเลยนะครับ รุ่นที่เป็นแขนยาวปกตินะครับ แล้วก็เป็นรุ่นแขนยาวพิเศษนะครับ สามารถต่อบูมยาวได้ถึง สิบแปด เมตรด้วยกันนะครับ ในรุ่นนี้เนี่ยกำลังได้รับความนิยมค่อนข้างสูงนะครับ การทำงานของรถขุดรุ่นนี้เนี่ยสามารถทำงานได้สูงกว่ารถ ยี่สิบ ตันเนี่ยถึง สอง เท่าด้วยกัน ส่วนรายละเอียดและสเปคของตัวรถนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามผมไปดูกันครับ เรามาดูในส่วนของช่วงล่างเจ้ารถคันนี้ก่อนนะครับ ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้เนี่ยออกแบบมาให้ใช้งานหนักนะครับ สามารถใช้งานในเหมืองได้นะครับ ซึ่งจะเห็นว่าตัว roller เนี่ยอยู่ที่ข้างละ เก้า ลูกนะครับ สองข้างก็ สิบแปด ลูก ตัวชุดเฟรมเนี่ยก็ยังจะเสริมเหล็กทั้งสองชิ้นด้วยกันนะครับ แล้วก็เสริมด้านนอกไม่พอนะครับ เสริมด้านในอีก การเชื่อมเสริมตัวนี้ก็จะทำให้ซองล้อนำเนี่ยมีความแข็งแรงนะครับ ไม่เผยอง่ายนะครับ ทำให้การใช้งานเนี่ยมันคงทน ตัวแผ่น track เนี่ยจะยาวอยู่ที่ หกร้อย มิลนะครับ แล้วก็กว้าง track จากซ้ายไปขวาเนี่ยจะอยู่ที่ สามเมตรยี่สิบ นะครับ สามารถเคลื่อนย้ายได้สะดวกนะครับ นอกจากนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นล้อนำโซ่ แล้วก็ sprocket กับตัวเดินนะครับ ก็เป็นไซส์ใหญ่พิเศษ ซึ่งจะใช้งานกับรถ สามสิบ ตันเนี่ยทำให้ความแข็งแรงของโครงสร้างเนี่ยมันแข็งแรงมากเหมาะกับการใช้งานหนักๆครับ และในรุ่น ดี เอ็กซ์ สามร้อย LCA นะครับที่เป็นแขนปกตินะครับ ซึ่งในรุ่นนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับบุ้งกีความจุไซส์พิเศษเลย หนึ่งจุดหก คิว แล้วก็ตัวบุ้งกีเนี่ยต้องบอกว่าเป็นบุ้งกีแท้จากโรงงานที่เกาหลีเลยนะครับ บุ้งกีแท้เนี่ยก็จะมีการเสริมปากนะครับ ตัวเล็บแล้วก็เหงือกนะครับ ใบมีดทั้งสองข้างเนี่ยก็จะเป็นของแท้จากโรงงานที่ดูซานนะครับทำให้อายุการใช้งานของบุ้งกีเนี่ยมีความทนทานแล้วก็อายุการใช้งานยาวนานครับ ชุดสลักต่างๆนะครับ ซึ่งสลักทุกจุดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสลักบุ้งกีสลักตรงเตงนะครับ ทั้งหมดเนี่ยเราใช้เป็นสลักเหล็กแข็งพิเศษชุบ hard chrome นะครับทำให้มีความลื่นการสึกหรอต่ำนะครับ ชุด line piping ซึ่ง line piping เนี่ยสามารถใช้ option ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดหัวเจาะชุด piledriver นะครับ ใช้ได้หมดเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมเลย มาพร้อมกับฟังก์ชันการใช้งานในห้องคนขับด้วยนะครับสำหรับชุด boom arm นะครับ ตัว arm เนี่ยก็จะมีการเสริมเหล็กที่เห็นนะครับ เหล็ก สาม ชิ้นเนี่ย ตัวนี้จะช่วยเสริมโครงสร้างให้มันมีความแข็งแรงขึ้น อันนี้จะออกแบบมาให้ใช้กับงานที่เป็นงานโหดๆนะครับ งานขูดหินหรือว่างานตักดินแข็งตักหินนะครับ เหมาะกับการใช้งานในเหมืองอ่ะอย่างมากเลยครับ เรามาดูในส่วนของปั๊มไฮดรอลิกนะครับ ตัวปั๊มไฮดรอลิกนะครับ ในรุ่นนี้เนี่ยจะใช้เป็นปั๊ม เค สาม วี นะครับ ไอ้ปั๊ม เค สาม วี เนี่ยนอกจากจะมีอายุการใช้งานที่ยาวนานแล้วเนี่ยให้พละกำลังที่สูงด้วยเนี่ยยังสามารถหาซื้ออะไหล่ได้ง่ายนะครับ เพราะว่าปั๊ม เค สาม วี เนี่ยติดตั้งกับรถขุดในหลาย ๆ รุ่น และที่เห็นนี่นะครับ ตัวนี้จะเป็น ชุด reducing ไฟฟ้านะครับ เป็นชุดของ Line Option นะครับ ตัวนี้จะทำหน้าที่ส่งสัญญาณไปให้ปั๊มเนี่ยมุมเอียงลดลงนะครับ แทนที่เราจะไปรีดน้ำมันเนี่ย เราไปลดมุมปั๊มเนี่ยทำให้ปั๊มกินกำลังเครื่องยนต์น้อยลง ที่ได้มาคือความประหยัดน้ำมันนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ จะใช้เป็นเครื่องยนต์ Doosan โมเดล ดี อี ศูนย์ แปด ซี เอส นะครับ ตัวเครื่องยนต์นี้นะครับจะเป็นระบบฉีดเชื้อเพลิงแบบ Direct Injection หรือที่เรียกว่าระบบฉีดแบบกลไกนะครับ ซึ่งจะใช้ไฟฟ้าน้อย แล้วก็มีการบำรุงดูแลรักษาง่ายอะไหล่ราคาไม่แพงมากนะครับ เจ้าเครื่องนี้ต้องบอกว่ามันรองรับได้ทั้งน้ำมัน บี สิบ แล้วก็ บี ยี่สิบ ซึ่งในการใช้น้ำมันกลุ่มนี้นะครับ ก็จะประหยัดไปกว่าลิตรละสามบาทเลย ผมว่าใช้ไปหนึ่งปีเนี่ยก็คุ้มค่าเครื่องยนต์แล้วครับ สำหรับในห้องคนขับนะครับ ก็จะมีการใช้งานง่ายแล้วก็มีมุมมอง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ตัวกระจกด้านหน้าเนี่ยก็จะเปิดได้เป็นกระจก safety นะครับ เหมือนกันกับ รถขุดในกลุ่ม ยี่สิบ ตันที่ผมเคยรีวิวให้นะครับ แล้วก็โหมดการใช้งานเนี่ย ที่หน้าจอเนี่ยก็จะใช้ได้ถึง สาม โหมดนะครับ มีโหมด Eco สำหรับใช้งานเบาๆนะครับ แล้วก็โหมด Standard นะครับ ใช้งานทั่วไป แล้วก็โหมด Power ซึ่งทั้ง สาม โหมดนี้นะครับ จะให้พละกำลังในการขุดเนี่ยได้เท่ากันนะครับ เพียงแต่ว่ามันจะเร็วช้าต่างกันเท่านั้นเองนะครับ เบาะนะครับจะเป็นเบาะแบบปรับน้ำหนักได้แบบแบบสกรูนะครับ สามารถปรับน้ำหนักตามคนขับได้ เวลาที่เราขับเนี่ย จะไม่กระเด้งกระดอนทำให้เหนื่อยล้าเวลาเราขับนานๆนะครับ จอยสติ๊กนะครับ ตัวจอยสติ๊กเนี่ยก็จะเป็นจอยสติ๊กแบบสัญญาณ Pilot นะครับ จะให้ความรู้สึกการทำงานเนี่ยเสมือนกับเราขุดงานจริงๆนะครับ มีแรงต้านเล็กน้อย แต่ว่ามันไม่ ไม่ต้านเยอะจนทำให้เราขับไปนานๆแล้วเราเมื่อยนะครับ ซึ่งเจ้า จอยสติ๊กแบบ Pilot เนี่ยก็จะมีความนิ่มนวลพอสมควร หากผู้ประกอบการท่านใดนะครับ ที่จะกำลังมองหารถขุดที่ทำงานได้ปริมาณที่เพิ่มมากขึ้น แล้วก็ใช้เวลาการทำงานที่สั้นลงเนี่ย ผม ขอเสนอรถขุด ดี เอ็กซ์ สามร้อย แอล ซี เอ คันนี้รับรองว่าถูกใจคุ้มค่าคุ้มราคาและตอบโจทย์คุณลูกค้าได้อย่างแน่นอนครับ คุณลูกค้านะครับ หรือคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยสนใจที่จะทดลองขับเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาที่ศูนย์บริการได้ทั่วประเทศเลยครับ และยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ในช่องทาง Worldtractor หนึ่งเก้าเก้าหก YouTube Channel นะครับ แล้วก็ แฟนเพจ Facebook DoosanThailand นะครับสำหรับคลิปหน้าจะมีคลิปดีๆมานำเสนอจะเป็นสเปคแบบไหน รถขุดรุ่นไหน ฟังก์ชันอะไรนะครับ คอยติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ ดูซานเครื่องจักรเพื่ออนาคตที่ดีกว่า